เรือก็จะเป็นสีเขียวตองอ่อน และล่องน้ำสาม แพเมืองฟ้าว่านใหญ่หนึ่ง ใส่เสื้อสีขาวปนแดงโขนเรือจะเป็นสีเขียว และก็ โขนเรือนะครับจะเป็นสีบานเย็น และล่องน้ำสี่ครับพรพิสุทธิ์ จากบางไทรน้อย อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร ใส่เสื้อสี บานเย็นแคบเรือครับกาบเรือจะเป็นสีเขียวตองอ่อนและก็หัวเรือ นะครับตอนนี้เรือทั้งสี่ลำจับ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 ทุ่นแล้ว
เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
พี่น้องแฟนเรือครับรางวัลเงินสดครับรางวัลที่หนึ่งเงินสด สองหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัล รางวัลที่สองเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับพร้อม หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับ รางวัลที่สาม หนึ่งหมื่น บาทและรางวัลที่สามที่สี่ครับ เจ็ดพัน บาท นะครับ
ออกออกมาแล้วจ้า เรือสองคู่เหมือนกับดูเรือสองสนามพี่น้องเอ๋ยนางสาวสวีวันร่องน้ำที่หนึ่ง
โอ้ มาแห้งแล้วเฮา
ดอกบัวหลวงจากนครพนมร่องน้ำที่สองพรเมืองฟ้าจากวังใหญ่พรบริสุทธิ์ร่องน้ำที่สี่จ้าตีหัวเรือหน้ากระดานออกมาแล้ว
มาหลายแล้ว คุ้มเลย
คุมเลยคุมเลยคุมเลย ดูสีไปนำนอกเลย ไป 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 ไปเลย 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 ไอ้เว้ย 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 น้ำเลย น้ำอยู่น้ำอยู่ น้ำอยู่น้ำอยู่
เบิดแล้วข้างนอกเบิดแล้วเบิดแล้ว
สูสีนะข้างนอก